ส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วราย ไม่ผิดหวังเลขอ่างน้ำมนต์พุ่งเตะตา สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรดาคอหวยนะคะ แห่กราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ แล้วก็ขอโชคตาทองงิ้วรายนะคะ ไม่พลาดส่องเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์นะคะ ที่บริเวณวัดสว่างอารมณ์อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ ใกล้วันหวยออกจะมีคนไปร่วมอย่างคึกคักเลยนะคะ ไปวัดนะคะ ซึ่งมีงาน ปิดทองลูกนิมิต เก้า วัด เก้าสิบเก้า ลูกนะคะ เพื่อมอบให้วัดยากจนเจ็ดจังหวัดนะคะ ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะคะ ที่จัดขึ้น ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งมีประชาชนเดินทางไปอย่างคับคั่งเลยนะคะ เมื่อปิดทองลูกนิมิตเสร็จแล้วนะคะ บรรดาชาวบ้านนะคะก็เดินทางขึ้นไปบนศาลาการประเรียนที่ตั้งของพระเงินพระทองแล้วค่ะ แล้วก็รูปปั้นตาทองงิ้วรายนะคะ ซึ่งมีอ่างน้ำมนต์อยู่ใกล้ๆนะคะ และแน่นอนนะคะ จุดไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้แหละค่ะ คือคนมาขอโชคขอลาภ แล้วก็มาส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์นะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ของตาทองงิ้วรายนะคะ นี่เลยนะคะ บางคนมองเห็นเป็น สองห้าศูนย์นะคะ นี่เลยนะคะ บางคนเห็นเป็นสามศูนย์นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บางคนก็บอกว่าสามสองศูนย์นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะคะ หลายสายตาก็หลายตัวเลขนะคะ นี่เลยนะคะ อ่างน้ำมนต์นะคะ นี่เลยนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ดูแล้วก็ค่อยๆพินิจพิเคราะห์นะคะ ว่าเป็นเลขอะไรนะคะ นี่เลยนะคะ บางคนก็จุดธูปบอกกล่าวกับตาทองนะคะ แล้วก็ขอเลขเด็ดนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ไปส่องที่อ่างน้ำมนต์นะคะ เลขน้ำตาเทียนสีขาวลอยกระจายเต็มเลยนะคะ แต่ว่าบรรดาคอหวยที่ตาดีเขาก็ตีเลขได้นะคะ นี่เลยนะคะ บางคนบอกว่าสองห้าศูนย์ บางคนบอกว่าสามสองศูนย์ บางคนบอกว่าสองห้าสามนะคะ นี่เลยนะคะ ดูดีๆนะคะ ถ้าท่านผู้ชมดูไม่ออก ถ้าข้างล่างนะคะ แผงหวยนี่เขาเขียนไว้เลยนะคะ ว่าเลขอ่างน้ำมนต์ของตาทองคือ สองห้าศูนย์นะคะ สองห้าแปด แล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งสองประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ ไปทำบุญลุ้นหวยนะคะ สวัสดีค่ะ